เราก็เล่าให้เขาฟังตรงๆแหละเขาก็ เขาก็ถามเราว่าทำไมถึงเลิกกันอะไรเงี้ย ฉันอุตส่าห์ดีใจว่าลูกฉันจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วแล้วเขาชอบเราไง เขาชอบที่เราขยันไงเพราะปู่แม่ย่าก็รักเราไง แต่ลูกชายมันเหี้ยเนาะอืมเราก็บอกเขาตรงๆแหละฉันขอโทษด้วยอืม เราทะเลาะกันเราเลิกกัน ตั้งแต่ฉันกลับไทยมาเขาก็ไม่เคยติดต่อคุยคุยกับฉันอีกเลยเออเขาหายไปเลยเขาหายเงียบไปเลยเขาไม่เคยติดต่อคุยกันกับฉันอีกเลยแล้วอยู่ๆวันหนึ่งฉันฉันถามยืมเงินเขา เออฉันถามยืมเงินเขาประมาณหนึ่งหมื่นสองหมื่นบาทนี่แหละอืมแล้วเขาก็ด่าฉันว่าเป็นเป็น gold digger อืม gold digger ก็คือ พวกขุดทองอะไรเงี้ย ด่าว่าเป็นกะหรี่นั่นแหละคบผู้ชายเพราะเงินเขาด่าฉันเจ็บแสบมากอืม ฉันรับไม่ไหวจริงๆ เออฉันก็เลยเลิกกับเขาฉันรับไม่ได้หรอกผู้ชายแบบนี้อะไรเงี้ย ฉันจะเป็น gold digger ได้ไงฉันจะเป็นนักขุดทองได้ไงในเมื่อ ตั๋วเครื่องบินฉันก็ซื้อเองเออฉันก็ซื้อเองบินไปหาเขาเนี่ย ฉันไม่เคยขอเงินเขาแม้แต่บาทเดียวอะไรเงี้ย นั่นแหละแม่ย่าเขาก็เข้าใจเรานะเขาก็ร้องไห้เขาบอกฉันเสียใจมากเลยเออฉันเสียใจมาก อะไรเงี้ย เราก็เลยบอกแม่ย่าว่าฉันก็เสียใจเหมือนกันแต่ฉันฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงอืมฉันก็ชีวิตฉันก็ต้องก็ต้องเดินต่อไปอะไรเงี้ยอืมชีวิตฉันก็ต้องเดินต่อไป เขาบอกฉันก็เสียดายจริงๆอะไรเงี้ยทำไมลูกชายฉันฉันมันเลวแบบนี้อะไรเงี้ย อืมสรุปก็เลิกกัน เลิกกันแต่ปัญหาคือยังมีทะเบียนสมรสอยู่ เออยังมีทะเบียนสมรสอยู่แล้วมันก็เหี้ยมากเลยนะเออเรา ผ่านไปปีหนึ่งผ่านไปปีหนึ่งเราก็อยากแบบอยากเป็นโสดไงเธอ เราก็ทำงานอยู่พัทยาแหละอยู่คนเดียว หารค่าห้องกันกับเพื่อนคนละครึ่งเออ เราก็อยู่คนเดียว มันก็ไม่เคยติดต่อมาแต่ยังมีทะเบียนสมรสอยู่อ่ะโคตรเหี้ยเออเราก็เลยคุยกับมันบอก คุยกับมันว่าเนี่ย ถ้าเธอจะมาไทยเธอช่วยมาหย่าให้ฉันหน่อยได้ไหมเออ ฉันอยากเป็นโสดเออฉันจะได้มีใครใหม่ฉันก็จะได้มีอะไรเงี้ยแล้วมันพูดกับเราว่าไงรู้ป่ะโคตรกวนตีนอ่ะโคตรเหี้ยมันพูดกับเราว่าไงรู้ป่ะมันบอกว่าถ้าจะให้มันมาหย่า มาหย่าให้ที่ประเทศไทย เธอต้องเอาเงินเงินจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้ฉันเงินเอาเงินจ่ายค่าโรงแรมให้ฉันดู เหี้ยไหมมันจะให้เราออกค่าตั๋วเครื่องบินข้างมันให้มันออกค่าตั๋วเครื่องบินให้มันมันจะให้เราออกค่าโรงแรมให้มัน ให้ออกค่าที่พักให้มัน มันถึงจะยอมมาหย่าให้เราที่ประเทศไทย โคตรเหี้ยบอกเลยเหี้ยสุดๆเออเหี้ยสุดๆสรุป เออ สรุป ความเหี้ยของมันเริ่มออกมาเรื่อยๆเนาะสรุปจนแล้วจนรอด เราเราก็ไม่ได้หย่าเว้ยไม่ได้หย่าแล้วทีนี้เราก็เลยเดินทางไปหามันที่ออสที่ออสเตรเลีย เดินทางไปหามันที่ออสเตรเลีย เออ เพื่อที่จะไปหย่ากับมัน เราก็บอกมันนะ นัดหย่าวันนั้นวันนี้บอกมันแล้ว ก็คือไปนัดหย่าที่สถานทูตไทย ประจำออสเตรเลีย ที่ซิดนีย์เออ มันต้องนัดล่วงหน้าใช่ไหม แล้วการหย่าคุณต้องมีพยานไปหนึ่งคน เราบอกให้มันน่ะ เอาพยานมาหนึ่งคนใครก็ได้ พ่อหรือแม่หรือใครก็ได้เพื่อนอะไรใครก็ได้ มันไม่พามาสักคนแบบเหี้ยมากอ่ะ มันผลักภาระให้เราอ่ะ เออ ค่าตั๋วเครื่องบินค่าอะไรที่พักอ่ะ เราหาหาเงินไปเองเธอ เราหาเงินไปเอง เออ เราให้แค่แค่มันน่ะ มาตามนัดมาเซ็นใบหย่า แล้วก็หาพยานมาคนเดียว แค่นั้นเอง ให้มันหามาแค่เนี้ย แม้แต่พยานคนเดียวมันก็ไม่พามา โคตรโคตรเหี้ยของเหี้ยที่สุด แล้วทีเนี้ยมัน มันจำเป็น มันมันไม่มีใครมาเซ็นเป็นพยานหย่าให้ แล้วทีเนี้ยเจ้าหน้าที่เขาก็ ช่วยเราไม่ได้ แล้วเราก็ไม่ได้รู้จักใครที่ประเทศออสเตรเลียด้วย เออ ไม่ได้รู้จักใคร โคตรเหี้ยจริงๆ แล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยมีผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่ที่เขาอยู่ออสเตรเลียหลายปีแล้ว เออเขาอยู่ออสเตรเลียหลายปีแล้วแบบ ทุกวันนี้ยังจำพี่เขาไม่ลืมเลย เนี่ย ถ้าพี่เขาฟังอยู่นะ หนูอยากจะขอบคุณพี่มาก ยกขึ้นหัวเลย ขอบคุณพี่มากๆ ที่ช่วยเป็นพยานให้หนู ถ้าพี่ไม่เป็นพยานให้หนูในวันนั้น หนูก็คงยังไม่ยังไม่ได้หย่า คงจะเป็นภาระแบบนี้ตลอดไป ขอบคุณมากค่ะพี่ นั่นแหละ พี่เขาอะไปทำธุระที่นั่น ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปแจ้งใบเกิดให้ลูกหรืออะไรนี่แหละ เออ เขาไปกับแฟนเขานะ เออ เขาไปกับแฟนเขา เขาก็เขาก็ยืนฟังอ่ะ ยืนฟังเราคุยกันกับเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ย น้องต้องพาพยานมาด้วยคนหนึ่งนะ ถ้าจะหย่า เออ เราก็เลยบอกว่าเนี่ย พี่หนูหนูบอก หนูบอกฝ่ายชายว่าให้พาพยานมาด้วยคนหนึ่งแต่เขาไม่พามาเขามาแต่ตัวอะไรเงี้ย แล้วหนูก็เสียค่าตั๋วเครื่องบินมาเองนู่นนี่นั่น เออ ค่าโรงแรมก็ออกเองอะไรเงี้ย เพื่อที่จะมาหย่ากับมันเนี่ย เออ ก็เลยถามเขาว่าพี่หยวนหยวนให้หน่อยไม่ได้เหรอหรือให้ให้ให้เจ้าหน้าที่เซ็นให้หน่อยไม่ได้เหรออะไรเงี้ย เราเราจะจ่ายค่าเสียเวลาอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ยอมเซ็นให้เธอ เออเขาไม่ยอมเซ็นให้เขาเขาไม่ไม่ช่วยเราเลย เออ เราจะไปหาใครอ่ะไม่รู้จักใครอ่ะพยานอ่ะเออจะไปหาใคร แล้วพี่คนนั้นน่ะเขายืนฟังอยู่ตลอดเวลาเขาเข้าใจถึงหัวอกลูกผู้หญิงเนาะ เออแม่ง แต่งกันแล้วไม่รักกันก็แทนที่จะหย่ากันให้มันจบๆไม่ยอมไปหย่าที่ไทยเราอุตส่าห์บินมาหย่าที่เมืองนอกมันก็เสือกไม่หาพยานมาอีกอะไรเงี้ย สุดยอดของความเหี้ยเลยบอกตรงๆแล้วพี่ผู้หญิงเขาก็ เขาก็ได้ยินเออเขาได้ยินที่ที่ที่เราคุยกับเจ้าหน้าที่เขาก็เลยมาหาเราแล้วเขาก็ เสนอ เสนอเสนอตัวเขาเองอ่ะเป็นพยานให้มาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นพยานให้พี่พี่ยืนฟังตั้งนานแล้วพี่ก็สงสารเห็นใจเธอ ขอบคุณมากค่ะพี่เออเขาก็ได้เขานั่นแหละมาเซ็นเป็นพยานให้อ่ะ ถึงได้หย่าวันนั้นน่ะถ้าไม่งั้นโคตรโคตรเสียเวลาเลยเออต้องนัดใหม่อีกอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่รู้จักใครจะไปจ้างใครมาเป็นพยานแล้วทีนี้ พี่เขาก็ยอมเซ็นยอมเสียเวลาเซ็นให้คิดดูแล้ว มันไม่ใช่ธุระอะไรของเขาเลยที่จะต้องมารอเซ็นให้เรา เออเขาเสร็จธุระของเขาแล้ว แฟนเขากับลูกเขาก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว แล้วแฟนเขาก็พูดว่าเนี่ยกลับเถอะกลับบ้านไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขาหรอกอะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยเราเข้าใจเขานะเราไม่ได้ว่าไม่ได้โทษถือโทษโกรธเลย เออ แต่พี่ผู้หญิงอ่ะเขาใจดีมากเขาสงสารเราเราบินมาหา มามาหย่ามาหย่าเออบินมาหย่าจากไทยอ่ะบินมาที่เนี่ยเออไม่ใช่ง่ายๆนะ เออเขาสงสารเราไงเขาก็เลย ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันช่วยเขาเออฉันช่วยเขาอะไรเงี้ย เขาก็มามาเซ็น เซ็นเอกสารตั้งนานนะก็ประมาณนั่นแหละยี่สิบสามสิบนาทีอ่ะกว่าจะเสร็จอ่ะ เออเซ็นเอกสารเป็นพยานในการหย่า นั่นแหละสรุปวันนั้นก็ได้หย่าเนาะเออ โอ้ยหมดเคราะห์หมดโศกสักที แล้วทีเนี้ยเราก็ไม่ได้มีเงินมากมายอะไรใช่ไหม พอพี่เขาเซ็นใบหย่าเสร็จพี่เขาก็ขอตัวกลับบ้านเออเพราะว่าเขาเสียเวลามามานานแล้วอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่มีเงินด้วยตอนนั้นอะ เราก็เอาเงินห้าสิบห้าสิบดอลลาร์มันเป็นเงินที่น้อยมากนะเรารู้ว่ามันเป็นเงินน้อยแต่เราไม่มีจริงๆเรามีแค่นั้นเราก็เลยเอาเงินห้าสิบดอลลาร์ไปยื่นให้พี่เขาที่หน้าลิฟต์เขากำลังลงลิฟต์ไปข้างล่างพี่พี่ หนูขอเอ่อ ขอให้ให้เงินห้าสิบดอลลาร์กับพี่ได้ไหม เขาก็บอกไม่เอาหรอกไม่เป็นไรอะไรเงี้ย เราก็เลยบอกว่าพี่รับ รับรับรับเงินนี้เถอะมันมันอาจจะเป็นเงินไม่เยอะพี่มันเป็นเงินไม่เยอะหนูก็อายหนูก็อายที่จะเอาเงินแค่ห้าสิบดอลลาร์เนี่ยให้พี่หนูก็อายแต่ว่าหนู หนูหนูไม่รู้ว่าจะจะทำยังไง เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอพี่อีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ย หนูจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย ตลอดไปอะไรเงี้ย ก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ ตั้งแต่นั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย แล้วไม่รู้ด้วยว่าเขาอยู่ไหน เป็นใครอะไรยังไง รู้แค่ว่าชื่อ เออ รู้แค่ชื่อกับนามสกุล นามสกุลแซ่ลีหรืออะไรสักอย่างแหละจำไม่ได้ด้วย เออมันนานมาก มันต้องไปดูต้องไปดูในใบ ในใบหย่าเนาะ คือแบบ เขาก็จะไม่เอาเงินเนาะเราก็แบบพี่เอาเถอะไอ้เงินห้าสิบดอลลาร์มันไม่เยอะหรอก ให้พี่ได้ได้เป็น เออค่าค่าขนมให้ให้น้องก็ได้อะไรเงี้ยเออ เขาก็เลยเอาแล้วเขาก็พี่ขอตัวก่อนนะพี่พี่กลับบ้านก่อนนะอะไรเงี้ย แล้วลูกเขายังเด็กกับเธอเขาต้องมารอเสียเวลากับเรื่องของเรา คนไม่ได้รู้จักกันไม่ได้ ไม่ได้รู้จักกันอะคนแปลกหน้าแล้วเขามาช่วยเรา แต่ไอ้ไอ้ผัวเราอะ เออ มันเหี้ยมากเลยนะ มันผลักภาระให้เราหมดเลย นี่แหละฝรั่งนะจ๊ะ อยากมีผัวฝรั่งนี่ ถ้าเจอดีก็ดีก็ดีใจด้วยนะ แต่ถ้าเจอเหี้ยแบบเราเนี่ย จะรู้สึกเลยว่ามันมันแย่แค่ไหน เออ สรุปวันนั้นก็ได้หย่าจ้ะ อ่า วันนั้นก็ได้หย่า ถ้าไม่ได้พี่ผู้หญิงคนนั้นนะ เราก็ไม่มี ไม่ได้หย่า เออ เสียเงินฟรี เสียค่าตั๋วเครื่องบินฟรี ก็โชคดีที่ได้หย่า ไปไม่เสียเที่ยวเนาะ เออ ไอ้เวร มันก็คงจะไปหลอกผู้หญิงไทยแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ หลอกไปเรื่อยๆแหละ หลอก เออ หลอกฟัน หลอกว่าฉันรักเธออย่างง้นอย่างนี้ อยากมีอนาคต อยากมีครอบครัวนี่นั่น หลอกฟันนะ หลอกแต่งงานกับเขา พอถึงเวลาก็ชิ่งอะไรแบบเนี้ย เออ นั่นแหละ มันเป็นความ ความซวยของเราเอง อ่า ความซวยของเราเอง เราเป็นคนที่ จะเรียกว่าไงอะ ซื่อเป็นคนซื่อไม่คิดว่าใครจะมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับเรามากมาย ใครจะมาหลอกอะไรเราว่าเราเป็นคนจน เขาจะมาหลอกอะไรเราได้ใช่ไหม ใช่เขาหลอกเอาเงินเราไม่ได้ แต่เราอะเสียเสียเวลาเสียความรู้สึกมากกับคนแบบเนี้ย เหี้ยสุดๆอะเออบอกเลย เออ เราก็ไม่คิดนะว่าเราจะได้เจอคนแบบเนี้ย เออ สุดยอดเลย เหี้ยสุดๆเหี้ยจน ไม่รู้จะพูดยังไงกับคำนี้เนาะอืม ก็ดีแล้วแหละที่เราได้ได้หย่ากับคนคนนี้ไง เออ ดีแล้วที่ได้หย่ากับคนคนนี้ ถ้าไม่งั้นเราจะเสียเสียเวลาเสียชีวิต เออนั่นแหละเราก็ไม่ได้เสียใจนะ เราไม่ได้เสียใจ อืม เราไม่ได้เสียใจแต่เรารู้สึกเสียความรู้สึกเสียเวลาที่ที่ไป ที่ไปเสียเวลากับคนแบบเนี้ยเออ เรารู้สึกเสียเวลา กับคนแบบดีแล้วคบกันแค่หนึ่งปี เออคบกันหนึ่งปีแล้วเลิกเลยอ่า หย่ากันเด็ดขาดอ่าหย่ากันเด็ดขาดตั้งตั้งแต่ ตั้งแต่จดทะเบียนกับฝรั่ง ครั้งแรกแล้วหย่า อ่าหย่าตั้งแต่นั่นมา ก็ หลายปีนะคะเราก็โสดมาหลายปีอ่าโสดมาหลายปีจนกระทั่งปีพศไม่ใช่ปีพศปีคริสตศักราช สองพันสิบห้านะอ่าปีคริสตศักราชสองพันสิบห้า เราก็ได้มาเจอแฟนปัจจุบันนะคะท่านผู้ชม การเจอกันเป็นอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวจะมาเล่าต่อตอนต่อไปนะคะท่านผู้ชมฝากติดตามรับชมและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องต่างๆต่อไปนะคะ อาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียอาจจะเป็นบทเรียนชีวิตของใครหลายๆคนนะคะที่จะคิดจะเดินสายฝอนะว่ามัน มันดีมันก็ดีแหละเออ มันแย่มันก็แย่แบบสุดๆมันเหี้ยแบบสุดๆก็เคยเจอมาแล้วนะคะท่านผู้ชม บางคนอาจจะเจอแย่กว่าเราก็มีนะเออแต่เขาไม่ได้มาเล่าให้ฟังไงแต่เราเนี่ยไม่อายหรอกที่จะเล่าอ่ะไม่อายหรอกที่จะเล่าถึงความความผิดหวังความ ความเหี้ยๆของเราอ่ะเออเราไม่อายนะเพราะว่าเราก็ เราเราเลือกไม่ได้ไงว่า คบคนนี้เราจะมันจะดีมันจะเหี้ยมันอะไรใหม่ๆมันก็ดีกันทุกคนอ่ะเออใหม่ๆมันดีหมดเลิศเลอประเสริฐศรี เออหาที่ติไม่ได้เลยใหม่ๆคบกันอ่ะ แต่พอคบกันไปนานแม่งลายออกแต่ดีแล้วแหละที่มันลายออกไวอ่าลายออกไวเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไวนะจ๊ะท่านผู้ชม ก็ฝากแชร์หน่อยนะจ๊ะ ต้องการนะคะต้องการยอดวิวค่ะถ้าชอบเรื่องที่เล่าก็ฝากให้ทิปด้วยนะจ๊ะฝากให้ทิปด้วยนะมีปุ่มให้ทิปด้วยนะจ๊ะขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะเอาไว้เจอกันตอนต่อไปนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ อยากอยากยกมือไหว้นะแต่ว่ามือนึงอ่ะถือขาตั้งกล้องอยู่ อ่าถ้าปล่อยเดี๋ยวมันจะล้มนะคะเพราะว่าลมมันแรงนะถ่ายที่ต้นแอปเปิลนะคะเห็นไหม ต้นแอปเปิลเป็นดอกแล้วนะคะเดี๋ยวรอเก็บลูกแอปเปิลด้วยกันนะคะท่านผู้ชม บ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณค่ะ